ค่ะมิติโลกวันนี้เนี่ยหยิบเรื่องเล็กนะคะบอกว่าอากาศเปลี่ยนวิถีชีวิตเปลี่ยนไม่ได้เป็นแค่เป็นหวัดนะคะเราจะใช้ชีวิตหวัดกันตลอดเลยนั่นก็คือ สิ่งแวดล้อมเนี่ยจะเปลี่ยนหมดนะคะเราหยิบประเด็นเรื่องอากาศเปลี่ยนเพื่อจะมาบอกว่า ในอีกไม่นานนักเราจะเปิดเสรีทางการค้า
ครับ
ในอาเซียนเอาแค่เก้าประเทศก่อน
ครับ
ที่ล้อมเราอยู่
ครับ
เนี่ยนะคะ มันจะเปลี่ยนวิถีชีวิตการทำกิน คนไทยเรียกได้ว่ามันจะเปลี่ยนหมดเลยนะ
ครับทุกรูปแบบจะเปลี่ยน
แล้วเราจะทำยังไงดร.
จะตั้งจะตั้งรับกันยังไง
ชฎิล เนี่ย
เพราะภาค ประชาชนเราเนี่ย ส่วนใหญ่ของประเทศเป็นภาคการเกษตร
ค่ะ
เป็นรากฐานของประเทศไทยเรามาช้านาน
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เราจะยังคงต้องเดินก้าวต่อไปเพราะเรามองว่าการเกษตรคือครัวของโลก
ค่ะ
และก็เป็นครัวของประเทศไทยด้วย ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรายังไม่ตั้งรับหรือเรายังไม่เตรียมพร้อม
อืม
ความพร้อมคืออะไร
ค่ะ
เราต้องกลับมาทบทวน ภาครัฐเองก็จะต้องเตรียมตัวแล้วก็เตรียมความพร้อมให้กับประชาประชากรของตัวเองแล้วแหละตอนนี้เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยการก้าวต่อไปข้างหน้าแล้วที่เราจะเดินต่อไป
อืม ค่ะ อืม
พร้อมๆกับอีกเก้าประเทศที่อยู่ใน
อือฮึ
ในแวดในในแวดล้อมเราเนี่ย
ค่ะ
เราจะตั้งรับอย่างไร
อืมฮึ
เราจะเริ่มต้นตั้งรับกันอย่างไรวิถีชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
ค่ะ
อันนี้เราต้องมานั่งคุยกันอีกนาน
อืมทีนี้ เซียนทั้งในวงการทหาร
ครับ
แล้วก็ในวงการเศรษฐกิจ
ครับ
ในวงการสังคมเนี่ยบอกว่า แค่อากาศเปลี่ยน
ครับ
เรื่องของการเปิดเสรีเรื่องของสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนหมดเนี่ยเราจะเตรียมตัวอย่างไรแล้วการทำมาค้าขายก็จะเปลี่ยนไปด้วย
ครับ
เราบอกว่าอย่างเงี้ย ยกตัวอย่าง คนไทยเนี่ยเปลี่ยนอาชีพจากไม่ทำเกษตรได้ไหม
ผมคิดว่าไม่ควรไปคิดในประเด็นนั้น
ค่ะ
เพราะว่า วิถีชีวิตเราเนี่ยมีเกษตรเป็นพื้นฐานตั้งแต่ปู่ย่าตายายทำไมเราไม่คิดพัฒนาต่อยอดการเกษตรที่มันมีมูลค่าเพิ่ม
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็มีความละเอียดพิถีพิถันเป็นมืออาชีพมากขึ้นเพราะทุกวันนี้เกษตรกรเราเนี่ยพอปลูกยาง
อืม
พยางราคาตก ล้มยางพอเขาบอกว่ามะม่วงราคาดีเราก็ไปปลูกมะม่วง
อ่า
พอมะม่วงไม่ดีเราก็ล้มมะม่วงพอเขาบอกปลูกข้าวดีเราก็เฮลโลกันปลูกข้าว
ค่ะ อืม
ผมถามอาจารย์จริงๆเนี่ยแล้วเกษตรกรจะมีความจำเป็นมืออาชีพในด้านไหนบ้างเพราะเพราะทุกอย่างเนี่ยมันมีความเป็นเฉพาะของการดูแลการปลูกการเก็บเกี่ยวทุกอย่างมันมีความเฉพาะของมันถ้าเราไม่ทำจนถึงจุดหนึ่งแล้วมีความรู้ความสามารถจนเกิดเป็นความเชี่ยวชาญเกิดเป็นมืออาชีพขึ้นมาแล้วเนี่ย
อ่า อืม
อย่าอย่าว่าแต่เปลี่ยนอาชีพเลยอาจารย์แม้แต่อาชีพเดิมที่ตัวเองทำแล้วคิดว่าเราจะไม่พัฒนาต่อยอดนะที่สุดเราก็จะจะทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็กลายเป็นคนที่ไม่มีศักยภาพในการทำอะไรแล้วถ้าเกิดเราจะไปเปลี่ยนทำสิ่งอื่นสิ่งใดสักอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม
ถามตัวเองก่อนว่าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความอดทนเรามีความตั้งใจที่จะทำงานนั้นๆเนี่ยจนถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ไหม สมมุติว่าเราจะทำนาเนี่ยถ้าทุกคนเนี่ยมองว่าตอนนี้ราคา ข้าวตก
ข้าวตก
งั้นเราเลิกเราเลิกปลูกเถอะ
เราเลิกทำนา
แต่อีกกลุ่มหนึ่งเขาบอกเขาไม่ได้เขาต้องปลูกแล้วก็เขาขายสมมุติเขาขาย หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน เขากลับมาดูต้นทุน
อืม ค่ะ
ว่าต้นทุนที่เขาทำไปเนี่ยมันมีอะไรที่มันมันยังมันยังต้องลดได้อีก
อืม
ปุ๋ยอันไหนที่เขาทำได้เองเขาทำจากที่เคยซื้อไปเคยเชื่อมีดอกเบี้ยตอนนี้ทำเองแล้วก็ใช้เองแล้วก็ทุกทุกเรื่องไม่ต้องจ้างเขาแล้วต้องทำเองลดต้นทุนทั้งหมดให้กลายเป็นกำไรที่เกิดขึ้น
เคยใช้อ่า อืม
ผมเชื่อว่าชาวนาทุกคนที่เป็นมืออาชีพจริงๆเนี่ย
อืม
ถ้าเราได้ไปพูดคุยเนี่ยเราก็จะเห็นวิถีชีวิตและวิธีการดำเนินธุรกิจทางด้านการเกษตรของเขาเนี่ย
ค่ะ
เป็นกูรูที่เราสามารถที่จะเอามาเป็นแบบอย่างเป็นโมเดลได้สำหรับเกษตรกรอื่นๆที่ยังมองว่าเอ๊ะปลูกข้าวแล้วเราก็ยังสู้คนอื่นเขาไม่ได้แล้วราคาน้อยเนี่ยเราขาดทุนงั้นเราล้มเลิกวิถีชีวิตแบบนี้ดีกว่าอันเนี้ยต้องกลับไปทบทวนและคิดให้ดี
อืม อืม
ว่า วิธีการดำเนินการอย่างนี้ไม่ใช่เฉพาะข้าวอย่างเดียวเพราะทุกอย่างเนี่ยทำอะไรก็ตามมีต้นทุนแต่มันก็มีวิธีการลดต้นทุน แล้วก็วิธีการที่จะทำอย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพแล้วก็ประสิทธิผลสูงสุดประสิทธิภาพก็คือคนที่ทำอยู่เนี่ยใช้ความรู้ความ
อืม
สามารถแล้วก็ ความละเอียดละเมียดละไมประณีตในการทำการเกษตรเนี่ย
มากขึ้น
มากขึ้นเพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาเนี่ยในในวิถีชีวิตเนี่ย
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ทางด้านการเกษตรเนี่ยทุกทุกอย่างเป็นมีชีวิตหมด
อืม
ฉะนั้นเวลาเราดูแลเขาเนี่ยเราต้องดูแลเขาเหมือนเขามีชีวิต
ค่ะ
ไม่ใช่ไปถึงเวลาไปทำเข้าเข้าสวนเข้านาเข้าไร่ก็ปล่อยให้เขาเติบโตโดยฝนตกก็รอฝนไม่ฝนไม่ตกก็ปล่อยให้เขาแห้งแล้ง
อืม ไม่ทีนี้ดูอย่างเงี้ย
เรา
เราเรา การเปลี่ยนที่ยากที่สุดคือเปลี่ยนวิธีคิดของคนนะคะแล้วยิ่ง
ใช่เปลี่ยนพฤติกรรมคน
แล้วยิ่งคนที่เคยอ่ะคุ้นเคยทำจนเคยแล้วก็ถ้าถ้าเป็นคนแก่บ้านนอกเราบอกกูทำกับมือใช่ไหมฮะคนแก่ก็จะบอกเฮ้ยกูทำกับมือกูอาบน้ำร้อนมาก่อนอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ อ่า อ่า
การที่จะเปลี่ยนอาชีพ
ตอนนี้น้ำร้อนมันร้อนมากแล้วมันลวกแล้วอาจารย์
ใช่ไม่มันคือน้ำร้อนสมัยก่อนมันต้มใบกระทะใบบัวน้ำร้อนเดี๋ยวนี้ใช้ หม้อไฟฟ้าแล้ว
ไฟฟ้า
ใช่ไหมกดปึ้ง
ใช่
ดิจิตอลเลยกดปึ้งน้ำไหลละร้อนเลยใช่ไหมคะทีนี้
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยบอกว่าจะเปลี่ยนอาชีพเกษตร เอ่อ ดรชฎิลบอกว่า เปลี่ยนจากอาชีพเกษตรแบบโบราณมาเป็นอาชีพเกษตรแบบทันสมัยแบบสมัย
เอาโบราณด้วยแล้วก็บูรณาการเอาทันสมัยเข้ามาด้วย
โอ้โห
ใช่ไหม
นั่นนะเรื่องยากแล้วบอกว่าทีนี้
นั่นแหละเรื่องแต่ต้องทำครับเพราะว่า
ทีนี้วันนี้เนี่ยเกษตรกรไทยอ่ะ มีแต่ผู้สูงอายุละ
ครับ
เด็กรุ่นใหม่ไม่ไป
ครับ
มันมีการเคลื่อนย้ายแรงงานเช่นเอาเข้ามาทำในโลกอื่น
ครับ
เราจะได้เห็นเลยว่ามีแต่เกษตรเกษตรกรจริงๆหรือชาวนาตัวจริงเนี่ยเป็นผู้สูงวัยห้าสิบกว่าทั้งนั้นเลย
ครับ ห้าสิบกว่าแล้วนะ
ห้าสิบกว่าทั้งนั้นเลย เด็กๆสามสิบกว่าไม่มีละไปอยู่ในวงการอื่นหมด
ไม่มีแล้ว ครับ
แต่ว่าการเคลื่อนย้ายแรงงานจะเห็นเลยว่า คนโยนกระหล่ำคนไปเก็บ เก็บ harvest เนี่ย
ครับ
มาจากลาวมาจากเขม
ครับกัมพูชาพม่า
ร มาจากพม่า
พวกนี้
เวียดนามเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเข้ามาทำงานในเมืองไทยแล้ว
เวียดนามครับ ครับ ครับ
แล้ว แรงงานหมายถึง คนไทยวัยทำงาน
ครับ
จะเคลื่อนย้ายไปไหน
นี่แหละนี่คือปัญหาสำคัญของของประเทศไทยแล้วก็ในระยะอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า
ค่ะปีนี้แหละค่ะ ปีนี้เลย
ปีนี้ <laughs> เราจะเริ่มเห็น คนที่จบปริญญาตรีแล้วตกงานมากขึ้น
ค่ะ
ถามว่างานในเมืองไทย
จะเป็นอย่างตูนิเซียไหมเนี่ย
เมืองไทยงานไม่มีเหรอครับ
จบปริญญาตรีไปเข็นไปเข็น ผลไม้ขาย
ครับ
จนกระทั่งเกิดความเครียด
ครับ
ก็เผาตัวเองกลายเป็นชนวนปฏิวัติดอกมะลิเลย
ครับ ครับ
นะคะ ทีนี้เอาใหม่ เราบอกว่า เราเริ่มจาก เห็นไหมคะคุณผู้ชม วันนี้ดิฉันก็เริ่มสกไก่เลย ที่จริงไม่ไกลไม่ไกลนะ
ครับ
อากาศเปลี่ยน วิถีชีวิตเปลี่ยน เป็นโลกง่ายขึ้น
ครับ
อะไรก็ง่ายขึ้น ขนาดแค่อากาศเปลี่ยนยังปรับตัวไม่ได้แล้วจะถึงขนาดเปลี่ยนวิถีชีวิตในการทำมาหากิน
ครับ
เปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนวิธีการทำมาค้าขาย
ครับ ไม่
เปลี่ยนวิธีการทำเกษตร
ครับไม่ง่ายครับ
นะคะ เห็นไหมคะนี่เรื่องยากมาก
ไม่ง่ายครับ
ขณะนี้เนี่ยนะคะ ในทุกองค์กรใหญ่กลางเล็กเนี่ย
ครับ ครับ
หันไปพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ คือต้นทุนสำคัญคือ human capital ก็คือ
ครับ ต้นทุนมนุษย์
ต้นทุนของมนุษย์นี่เอง
ครับ
คำว่าต้นทุนมนุษย์นี่หมายถึง จากที่ไม่เชื่อไม่ไม่ไม่เป็น skill labor หรือคือแรงงานที่ไม่มีฝีมือ
ครับ ครับต้องยกระดับ
ก็ต้องพัฒนาตัวเอง
ยกระดับขึ้นมาเป็น skill labor ครับ
ให้มีฝีมือ
ครับ
อย่างที่เขาที่แล้วเราหยิบมะม่วงเรื่องมะม่วงใช่ไหมคะว่าจากคุณราเชน
ครับ ครับ
เอ่อจบ
แค่แค่พอสีพอเออ
แค่ประถม สี่ประดับประถมศึกษาเท่านั้น
ครับ
วันนี้ส่งออกมะม่วงแล้ว
ส่งออก
สามารถผลิตมะม่วงที่สวยงามมาก
สามารถเป็นวิทยากรแล้วสามารถที่จะแนะนำแล้วก็ บรรยายได้ผมคิดว่าคนที่
ดีกว่าดีกว่าด็อกเตอร์อีกหลายคนเลยเพราะทำกับมือ
ดีกว่าด็อกเตอร์เอกครับเพราะว่านั้น สัมผัสกับตัวเอง
คือจากทฤษฎีไอ้จากปฏิบัติ
ครับ
มาสู่ทฤษฎี
ครับ
แล้วแต่ในขณะที่นักวิชาการจากทฤษฎี
ครับ ทฤษฎีไม่กล้าปฏิบัติ
ไม่กล้าปฏิบัติ เพราะไม่มั่นใจ
<laughs> ก็เลยไม่รู้จริงก็เลยไม่รู้จริง
ใช่ไหมฮะ ของเนี่ยชาวสวนมะม่วงตัวจริงชาวสวนมะละกอตัวจริงวันนี้เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
หรือสวนผลไม้สวนผักหลายๆคนทำได้
ครับ
แต่ในภาคส่วนใหญ่เนี่ยเรากำลังกังขากันอยู่
ครับ
นะคะนี่ถามเราบอกว่า เขาบอกว่าอากาศเปลี่ยนกระทบดินน้ำฟ้า
ครับ
แล้วถ้าน้ำมันน้อยลงอากาศร้อนเย็นกระทบกันมากขึ้นเนี่ยแกปช่องว่างของอากาศร้อนกับอากาศเย็น
ครับ ครับ ครับ
กระทบต่อการทำเกษตรแน่นอนเพราะเป็นอาชีพเรา
ครับแน่นอน ครับ
ทำต่อไหวไหมเนี่ย
อืม ผมคิดว่ายังไงก็ไหวเพราะว่าผมเคยไปดูที่ปั้นชื่อห่าวที่จีนนะครับ
ต้อง โอเคค่ะ
ตอนตอนกลางคืนเนี่ยครับประมาณหกองศา
หกองศา
ครับตอนกลางตอนกลางวันเนี่ยตอนบ่ายๆเนี่ยประมาณสักสามสิบ สามสิบหก สามสิบเจ็ดองศา
โอ้โหนี่ห่างกันสามสิบนี่อ้วกเลยนะเนี่ย
ครับ แต่เขา
อืม
ผมผมขึ้นไปบนเขาเขาเลยเขา
ค่ะ
เขา มาเรื่องน้ำ
ฮะ
เขากักน้ำเป็นคล้ายๆเป็น
เหมือนกาลักน้ำ
ครับเป็นวงใหญ่เลยนะเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณห้าเมตร
อืมอืมอืม ค่ะ
แล้วก็ก็เอาน้ำเวลาน้ำฝนมาเนี่ยเขาก็
กักไว้ตรงนั้น
กักไว้ตรงนั้นแล้วก็บ้านเรือนที่เขาออกแบบเนี่ยเป็นตึกสี่เหลี่ยมธรรมดาแต่บนหลังคาเนี่ยทำเป็นที่กักน้ำหมด
อ๋อ
ใช่ไหม แล้วก็วิถีวิถีวิถีที่เขาทำพวกเอ่อเขาปลูกมะม่วงเหมือนกันแต่เขาปลูกมะม่วงบางพันธุ์ซึ่งมันมีความทนทานใช่ไหมและ
ค่ะ อืมเปลือกหนาอย่างเงี้ยเหรอคะ
เปลือกหนาแล้วก็มีการห่อผลแล้วก็มีการใช้เทคนิคต่างๆที่เอาธรรมชาติเนี่ยมาร่วมใช้อย่างสมดุลยกตัวอย่างเช่น
อืม
มะม่วงเนี่ยมีโรคมีโรคเชื้อราชนิดหนึ่งที่เราเรียกกันว่าแอนแทรคโนส
ค่ะ
นะเขาก็จะไม่ใช้ยา เขาก็จะใช้วิธีการตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มเนี่ยให้แสงพระอาทิตย์เนี่ย
ให้มันโปร่ง
ลง แล้วก็ไปฆ่าเชื้อพวกนี้แทนแทนที่จะใช้ยาอันนี้เป็นเป็นวิถีชีวิตแล้วก็วิธีคิดที่ง่ายๆโดยใช้พึ่งพาธรรมชาติใช้ความสมดุลของธรรมชาติ
อืม
ใช้น้ำที่ถูกกักกันไว้เพราะเขารู้ว่าต้นมะม่วงเนี่ยขาดน้ำไม่ได้
อืม
ดังนั้นเขาก็เอามาใช้อย่างประหยัดและเกิดประโยชน์สูงสุด
ค่ะ
ทุกเขามองว่าน้ำทุกหยดที่จะให้กับกับต้นมะม่วงเนี่ยมีมีคุณค่ามากดังนั้นเขาเขาจะ
อืม ค่ะ
ช่วยกันดูแลรักษาแล้วก็ทำอ่างเก็บน้ำอันนี้ไว้ในใน เนื้อที่ ประมาณสักห้าไร่เขาก็จะมีบ่อหนึ่งห้าไร่ก็จะมีบ่อหนึ่ง
อืม
ถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยการเกษตรของประเทศไทยเรายังเดินต่อไปได้ครับ
ค่ะทีนี้อันหนึ่งล่ะเราบอกว่าเราได้ต้องเตรียมตัวเองให้มันให้มันเป็นมืออาชีพมากขึ้นให้มันเป็นสากลมากขึ้นอย่างเงี้ย เราพูดถึงเรื่องเด็กพูดถึงเรื่องเด็กไทยพูดถึงเรื่องอนาคตไทย
ครับ ครับ ครับ
เอ่อ leader of the future เนี่ยนะคะบอกว่าแล้วเด็กไทยจะไปข้างนอกไหวไหมเราเห็นมีแต่เด็กข้างนอกเข้ามาข้างใน
ครับ ผมวันนั้นผมได้ยินอาจารย์พูดถึงเนินพอเพียง
อ่ะเนินพอกิน
ใช่ไหม เนินพอกิน
ที่ท่าม่วงเมืองกาญ
ครับ ครับ
หกหกเจ็ดปีที่แล้ว ที่ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้เลยเป็นหินหมดเลยดิฉันก็ต่อว่าท่านท่าน
ครับ ครับ ครับ
ท่านสมณะเสียงสินว่าท่านจะปลูกอะไรได้เนี่ย วันนี้เป็นเนินเหลือกินแล้วค่ะ
ครับ แล้วก็ขายได้ด้วยครับแล้วก็มาแปรรูป
ขายได้เยอะเลย ใช่
ในสมุนไพรต่างๆก็มาแปรรูปผมยังได้อะไรกระชายดำมาหนึ่งขวด
<laughs> เป็นเป็นน้ำสมุนไพร
จริงๆแล้วผมยังชื่นชมอยู่เพราะว่าเนี่ยที่อาจารย์ถามผมว่าคนไทยต่อไปเนี่ย
ค่ะ
เอ่อถ้าไม่เตรียมพร้อมไม่เตรียมตัวเนี่ยแล้วเราจะสู่ออกสู่เอ่อไปไหนจะอยู่หรือจะออกไปสู่ประเทศต่างประเทศแล้วไปออกไปสู่ต่างประเทศเนี่ยเราจะไปสู้ใครเขาได้แต่ถ้าย้อนกลับมาเนี่ยเราดำรงชีวิตแบบเนินพอกิน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เอ่อมีวิถีชีวิตแล้วก็ทำการเกษตรแบบเนินพอกินเขาทำปุ๋ยเองใช่ไหมฮะ ยายาฉีดอะไรต่ออะไรทำเองหมด
บริหารการกักเก็บน้ำ
ครับ นะ
การแก้เรื่องดิน
ครับ
หิน
ครับ
สามารถปลูกได้อืม
ครับแล้วก็แปรรูป
มีโรงงานขนาดเล็กแปรรูปสารพัดเลย
ครับ ครับ ข้าวก็มีโรงสีขนาดเล็ก
ใช่
ทุกอย่างทำเองหมด
อืม
แล้วก็ใช้เองในชุมชนแล้วก็ที่สำคัญคือที่อาจารย์บอกว่าเปลี่ยนแปลงเอ่อพฤติกรรมคนไม่ได้แต่ที่นี่เขาเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้อย่างน่าชื่นชมเพราะ
อืม ใช่
เท่าที่ผมและอาจารย์ไปสัมผัสเนี่ย เอ่อคนที่อยู่ที่นี่เนี่ย
เขาเป็นคนมีความรู้นะ
นิ นิสัยเหมือนกันหมดเลยคือมีวินัยใช่ไหมรับผิดชอบอดทน
คือ อดทนมีวินัยอดทนซื่อสัตย์
ครับ
ซื่อสัตย์ต่อตนเองและซื่อสัตย์ต่ออาชีพตัวเอง
แล้วก็ชุมชน
ชุมชน
เนี่ย
ค่ะแล้วเขาใจกว้างมากนะเขาสอนให้ชุมชนด้วยทีนี้
ครับ ครับ
พอพูดอย่างนี้แล้วปุ๊บหนึ่ง เศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยพึ่งพาการส่งออก อย่างเดียว ต่อไปไหวไหม
ละผมจริงๆผมพูดมานานแล้วเรื่องการส่งออกเนี่ยการส่งออกมาเป็นส่วนหนึ่งของของประเทศไทย
เออ ค่ะ
แล้วก็เอ่อภายในประเทศเนี่ยเรามีประชากรตอนตอนนี้ก็ถือว่าประมาณหกสิบ
เจ็ดสิบ
ไม่ถึงอ่ะหกสิบห้าล้านเขา
ต่อ
เขาสำรวจมาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ห้าสิบหกล้านเศษ
ค่ะ ค่ะหกสิบห้า
หกสิบห้าล้านเศษ
แต่แต่ล่าสุดเนี่ยเขาบอกขึ้นไปหกสิบเจ็ดแล้วนะ
ไอ้ไอ้หกสิบเจ็ดนั้นอาจจะเป็นพม่าเข้ามาอยู่
เออใช่พม่าเขาบอกว่าของเขามีเท่าไหร่นะ หกหกสิบล้านคนอีกห้าล้านคนอยู่เมืองไทย
เออ เขาก็ เออแล้วยังกัมพูชายังเขมร
กัมพูชาเออกัมพูชาบอกอยู่เมืองไทยประมาณสักล้านใช่ไหมคะเขมรเอ้ย
เออ
ตอนนี้เวียดเข้ามาแล้ว
เออ
ลาวอีกใช่ไหมแม่บ้านทั้งหลายแหล่ลาวทั้งนั้นเลย
แล้วยัง ยังแล้วยังทางทางอินเดียทางอะไรอะไรอีกจีนอีกอะไรต่ออะไรเยอะแยะ
จะโอ้อินเดียอีกจีนอีกโอ้จีนนี่เข้าออกเข้าออก
ได้ครับ ได้ครับเจ็ดสิบล้านคน
เจ็ดสิบล้านคนเป็นเป็นเพื่อนบ้านเราสักสิบ <laughs> เนี่ยนะคะ
ครับ เรา
ทีนี้ เราเนี่ยเพิ่งส่งออก เราจะทำอะไรด้านเดียวด้านเดียวอย่างเงี้ยได้ไหมหรือว่าเรามีทางเลือกน้อยลง
หลายคนถามผมนะ หลายคนถามผมว่าเนี่ยเขาจะส่งออกอย่างเดียวเลยครับผมบอกว่าถ้าเราคิดว่าเราจะส่งออกอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
มันมันมันมีความเสี่ยงสูงไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรปลูกพืชก็เหมือนกันถ้าเราปลูกพืชเชิงเดี่ยวเรามีความเสี่ยงสูงถ้าปีนี้ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลอากาศร้อน
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ อืม
เช่นปลูกมะม่วง
ค่ะ
ถ้าเกิดเรา เอ่อหวังกับมะม่วงอย่างเดียวถ้าเกิดปีนี้อากาศไม่ไม่หนาวไม่ออกดอกปีนั้นเราก็ไม่มีไม่มี สินค้าอะไรที่จะมาขายทดแทนนั้นเราต้องปลูกพืชในหลายๆพืชในที่ในที่ของเราเนี่ยเช่นปลูกมะม่วงด้วยปลูกมะละกอด้วยปลูกผักด้วยอย่างน้อยที่สุดก็มีค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายประจำบ้านเพราะว่าสิ่งพวกนี้อย่างเช่นมะละกอเนี่ยเราเก็บได้ตลอดทุกวัน
ค่ะ อืม
พอหมดเสร็จแล้วก็ปลูกใหม่กล้วยน้ำว้าเดี๋ยวนี้หวีหนึ่งจันเจอไหมหวีหนึ่งสามสิบบาท
โอ้สามสิบไม่ได้แล้ว
ใช่ไหมสมัยก่อนเรานับลูกขาย
ค่ะอันเนี้ยค่ะเห็นไหมคะว่า เอาแค่อากาศเปลี่ยนวิถีชีวิตเปลี่ยนและวันนี้เราจะเปลี่ยนตัวเราเองอย่างไรนะคะหยิบเรื่องการเปิดการค้าเสรีเรื่องวิถีชีวิตเอาแค่เรื่องการส่งออกเรื่องเศรษฐกิจเรื่องเด็กไทยไปนอกไหวไหมท่านจะได้เห็นเลยว่าการจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างเนี่ยไม่ง่ายนะคะเดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะเราจะมาสรุปกันในช่วงสุดท้ายว่า เราหยิบอากาศมาชี้นำวิถีชีวิตคนไทย แล้วเราจะปรับวิถีชีวิตเรายังไงพักสักครู่ค่ะ